วิธีลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ Panda Partner ด้วยเบอร์โทรศัพท์ 1. เข้าสู่เว็บไซต์ foodpanda.portal.restaurant ด้วยมือถือ คอมพิวเตอร์หรือ iPad 2. เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลและรหัสผ่าน 3. กรอกบวก66 เป็นรหัสประเทศ และกรอกเบอร์โทรศัพท์โดยไม่ต้องเติมเลขศูนย์ด้านหน้า 4. กดบันทึกเพื่อยืนยันการลงทะเบียน วิธีล็อกอินเข้าสู่ระบบ Panda Partner ด้วยเบอร์โทรศัพท์ 1. กดเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์ 2. กรอกบวก66 เป็นรหัสประเทศ และกรอกเบอร์โทรศัพท์โดยไม่ต้องเติมเลขศูนย์ด้านหน้า 3. กดยืนยัน 4. กรอกหมายเลข OTP โดยระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของท่าน 5. กดยืนยัน เพื่อยืนยันการเข้าสู่ระบบ วิธีเพิ่ม Panda Partner ไปยังหน้าจอหลัก 1. สำหรับ Android กดที่จุด3จุดมุมบนด้านขวา สำหรับ iOS กดที่ลูกศรแชร์ 2. สำหรับ Android กดที่เพิ่มลงในหน้าจอหลัก สำหรับ iOS กดที่เพิ่มไปยังหน้าจอโฮม 3. เลือก เพิ่ม 4. Panda Partner จะปรากฏบนหน้าจอหลัก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่อง foodpanda University TH กันด้วยนะ ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ